นิทานโบราณ ตำนานนคราแห่งรัตติกาลและสุริยัน บทนำดินแดนแห่งสองแสง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ มีอาณาจักรสองแห่งที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรือง นครารัตติกาลอาณาจักรแห่งรัตติกาลที่งดงามใต้แสงจันทร์ และนคราสุริยัน ดินแดนแห่งอาทิตย์ที่เจิดจ้าและเต็มไปด้วยพลังชีวิต ทั้งสองนครต่างปกครองโดยราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ นครารัตติกาลถูกปกครองโดยพระราชาอัคคีทมิฬ ผู้มีพลังแห่งเงาและจันทราส่วนนคราสุริยันถูกปกครองโดยพระราชาสุริโยไทย ผู้มีพลังแห่งแสงอาทิตย์และไฟศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองอาณาจักรเคยเป็นพันธมิตรกันมาเนิ่นนาน แต่ในคืนแห่งคำทำนาย นักพยากรณ์แห่งนครารัตติกาลได้ทำนายว่า เมื่อแสงและเงาปะทะกัน จักมีสงครามที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาแห่งโลก ทำให้ทั้งสองอาณาจักรเริ่มหวาดระแวงกัน และสงครามก็ใกล้จะปะทุ บทที่หนึ่งกำเนิดแห่งพยัคฆ์จันทราและอัศวินสุริยัน ในยุคแห่งความขัดแย้ง มีเด็กสองคนเกิดขึ้นมาพร้อมกันเด็กคนแรกคือเจ้าชายราวิน พระโอรสของพระราชาสุริโยไทยแห่งนคราสุริยัน เด็กชายผู้เกิดมาพร้อมแสงอาทิตย์อันแรงกล้า ส่วนเด็กอีกคนคือเจ้าหญิงจันทราเทวี พระธิดาของพระราชาอัคคีทมิฬแห่งนครารัตติกาล หญิงสาวที่ถือกำเนิดในคืนจันทร์เพ็ญพร้อมดวงตาที่สะท้อนแสงเงา ทั้งสองเติบโตมาโดยได้รับการปลูกฝังให้ระแวดระวังซึ่งกันและกัน แต่ชะตากลับเล่นตลก เมื่อพวกเขาพบกันโดยบังเอิญที่พรมแดนของทั้งสองอาณาจักร และมิตรภาพของพวกเขาก็ได้ก่อตัวขึ้นอย่างลับๆ บทที่สองแผนร้ายและสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่เจ้าชายราวินและเจ้าหญิงจันทราเทวีพยายามหาทางสานสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักร ผู้สำเร็จราชการแห่งนครารัตติกาล เสนาบดีคชานนท์ได้วางแผนชั่วร้ายเพื่อทำให้สงครามปะทุขึ้น เขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามปลุกพลังแห่งความมืดและกล่าวหาว่า นคราสุริยันเป็นผู้ส่งกองกำลังมาทำลายล้างนครารัตติกาลทำให้พระราชาอัคคีทมิฬโกรธจัดและประกาศสงคราม ในเวลาเดียวกันผู้สำเร็จราชการแห่งนคราสุริยันแม่ทัพศิววร ก็ใส่ร้ายว่าผู้คนของนครารัตติกาลเป็นศัตรูแห่งแสงและนำทัพบุกเข้าสู่ดินแดนแห่งเงา บทที่ 3 ความจริงที่ถูกเปิดเผย ขณะที่สงครามปะทุ เจ้าชายราวินและเจ้าหญิงจันทราเทวีได้ค้นพบว่าความขัดแย้งนี้เป็นเพียงอุบายของเหล่าผู้สำเร็จราชการที่เหว อ่างจะยึดครองอำนาจ พวกเขาตัดสินใจรวมพลังกันและเดินทางไปยังวิหารสมดุลนิรันดร์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใจกลางดินแดนต้องห้าม ที่นั่นพวกเขาพบกับมหาฤาษีสุริยจันทร์ ผู้ดูแลคำพยากรณ์โบราณและได้รับรู้ว่าแสงและเงาไม่ควรเป็นศัตรูกัน แต่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล บทที่ 4 ศึกแห่งชะตา เจ้าชายราวินและเจ้าหญิงจันทราเทวีเดินทางกลับอาณาจักรของตน เพื่อพยายามหยุดยั้งสงคราม แต่สายไปเสียแล้วการต่อสู้ระหว่างสองนครได้เริ่มขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าห้ามหันกับผู้สำเร็จราชการของทั้งสองฝ่าย และเปิดโปงแผนการชั่วร้าย พระราชาทั้งสองจึงได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาถูกชักใยจากผู้ที่หวังยึดอำนาจ บทที่ 5 นครที่เป็นหนึ่งเดียว หลังจากความจริงถูกเปิดเผยพระราชาทั้งสองได้ทำสัญญาสันติภาพ และรวมสองนครให้เป็นนคราแห่งสมดุล ดินแดนที่แสงและเงาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ เจ้าชายราวินและเจ้าหญิงจันทราเทวีได้ปกครองนครที่รวมกันนี้ และนำพาสันติสุขมาสู่แผ่นดินในที่สุด คำพยากรณ์ที่กล่าวว่าเมื่อแสงและเงาปะทะกันจากมีสงครามที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาแห่งโลก ก็เป็นจริง แต่มันไม่ใช่สงครามที่นำความพินาศ แต่เป็นสงครามที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและสมดุล คติสอนใจ ศัตรูที่แท้จริงของเรามักเป็นความเข้าใจผิด ไม่ใช่กันและกัน แสงและเงาต่างก็มีคุณค่าในตัวเอง ไม่มีสิ่งใดเหนือกว่าสิ่งใด พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากอำนาจหรือสงคราม แต่มาจากความเข้าใจและสมดุล